บทที่เราจะเรียนในม หนึ่ง บางคนเนี่ยตอนป หกอ่ะหนูเรียนเรื่องสมการมาแล้วแหละใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ได้เรียกประเภทแยกประเภทของมัน บทเนี้ยเราจะเรียนเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว คำว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหมายถึงอะไร มันจะมีข้อกำหนดอยู่หน่อยนึงว่าถ้าเจอแบบเนี้ยเราจะเรียกมันว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะ ข้อกำหนดที่หนึ่งก็คือ เอ่อในสมการนั้น ต้องมีแค่หนึ่งตัวแปรอ่าจำฟังครูน้ำดีๆนะ ในสมการนั้นต้องมีแค่หนึ่งตัวแปร อ่าเขาบอกอยู่แล้วนี่มีตัวแปรเดียว ในสมการมีหนึ่งตัวแปร ถัดไปข้อกำหนดอื่นล่ะคืออะไร ตัวแปรนั้นต้องมีเลขชี้กำลังเป็นเลขหนึ่งเท่านั้นเลยนะ ตัวแปรนั้นต้องมีเลขชี้กำลังเป็นเลขหนึ่ง อ่าต้อง มี เลข ชี้กำลัง เป็นเลขหนึ่ง โอเคไหม แล้วก็ตัวนี้ขอลบแล้วกันเนาะอ่ะ ต้องมีเลขชี้กำลังเป็นเลขหนึ่งคำว่าเชิงเส้นน่ะคือ ถ้าเราเอาไปเขียนกราฟหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งซึ่งเดี๋ยวม หนึ่งจะได้เรียนนะเรื่องการเขียนกราฟมันจะลักษณะได้กราฟออกมาเป็นเส้นตรงเขาเลยเรียกมันว่าสมการเชิงเส้นโอเคไหมแต่ว่ารายละเอียดครูน้ำยังไม่พูดถึงเพราะมันจะได้เรียนในเรื่องเอ่อในเรื่องกราฟอีกทีหนึ่งกู้อันดับและกราฟอีกทีหนึ่งบทอื่นนะบทอื่นในเทอมนี้แหละ คราวนี้ เอ่อมันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่า มีหนึ่งตัวแปรและมีเลขชี้กำลังเป็นเลขหนึ่งเนี่ย ดู เมื่อจัดรูปสมการเรียบร้อยแล้วนะคือต้องมีการจัดรูปสมการเรียบร้อยแล้วถึงจะมาพิจารณาได้ว่าเป็นเชิงเส้นไหมเดี๋ยวมีสอนอ่ะจดก่อนเดี๋ยวมีสอน ต้องจัดรูปมาแล้วเท่านั้น ไม่ใช่ว่าแบบเห็นปุ๊บตอบปั๊บบางข้อเนี่ยมันต้องมีย้ายข้างสมการนิดนึงถึงจะมาระบุได้ว่าเป็นเชิงเส้นตัวแปรเดียวหรือเปล่า อย่างเช่น อ่าครูน้ำมีกรอบตรงนี้ให้ตรงนี้นะตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่ต้องจำรูปแบบสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหน้าตามันจะเป็น ax บวก b เท่ากับศูนย์ ax บวก b เท่ากับศูนย์บางคนบอกนี่มันสามตัวแปรนะเนี่ย a x b ไม่ใช่เพราะเดี๋ยวครูน้ำจะบอกว่า a คืออะไร x คืออะไร b คืออะไรคราวนี้ อ่ะทุกคนขีดเส้นใต้ตรงตัว a ตรงนี้ค่ะ a กับ b a กับ b คือเลขอะไรก็ได้ เป็นตัวเลขอะไรก็ได้เศษส่วนทศนิยมอะไรก็ได้ค่ะ โน้ตนี้คือตัวเลขนะตัวเลขโน้ตลงไปค่ะ ตัวเลข แต่เป็นตัวเลขที่มีการบังคับนิดนึงว่าตัว a ที่อยู่ติดกับ x a กับ x อยู่ติดกันคือคูณ ตัวเลขคูณอยู่กับ x ตัวเลขตัวนี้ห้ามเป็นศูนย์ ฟังคุณน้ำดีๆนะ ตัวเลขตัวนี้ห้ามเป็นศูนย์ ไม่งั้นเนี่ย ถ้า a เป็นศูนย์ปุ๊บอะมันไปคูณกับตัวแปร x มันจะทำให้ตัวแปรหายไป มันก็กลายเป็นสมการที่ไม่มีตัวแปรนึกออกปะเพราะฉะนั้นมันจะบังคับหนึ่งอย่างคือหนึ่ง a ต้องไม่ใช่ศูนย์ ไม่งั้นยังไงนะ ตัวแปรก็จะหายไป นึกออกปะโน้ตไว้ดีกว่า มันจะทำให้ตัวแปรหายไป เอาศูนย์ไปคูณอะไรตัวนั้นก็หายไปเลย ใช่ไหม ข้อที่สอง b เนี่ยเป็นเลขอะไรก็ได้ เป็นเลขอะไรก็ได้ เป็นศูนย์ยังได้เลย อ่า เป็นเลขอะไรก็ได้ เป็นศูนย์ก็ยังได้เลย อ่ะ จดไว้แค่นี้ก่อน จดไว้แค่นี้ก่อน a กับ b คือตัวเลข แต่ a ต้องไม่ใช่ศูนย์ เพราะอะไร เพราะถ้า a เป็นศูนย์เมื่อไหร่ตัวแปรหาย นึกออกปะ คราวนี้มาดูที่ตรงนี้ ตัว x ตรงเนี้ย ที่คุณน้ำบอกอะเราไม่ได้บังคับนะ ว่าเราจะต้องใช้ x เสมอไป บางคนใช้ y บางคนใช้ a บางคนใช้ b บางคนใช้ m n o p ได้หมดใช้กอไก่ยังได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย x ในที่นี้คือตัวแปรค่ะ อะไรก็ได้ แต่หนึ่งข้อใช้แค่ตัวแปรเดียวนะ เพราะตอนนี้เราเรียนเรื่องสมการตัวแปรเดียว เดี๋ยวจะมีสมการสองตัวแปรสามตัวแปรให้เรียน แต่เป็นบทอื่นๆ หรือระดับชั้นอื่น ตอนนี้เราเรียนตัวแปรเดียวก่อน ตัวแปรนี้เป็นตัวแปรอะไรก็ได้ค่ะ อ่า เป็นอะไรก็ได้ คราวนี้เงื่อนไขมันมีแค่นี้แหละ รูปแบบสมการคือ ax บวก b เท่ากับศูนย์ คราวนี้เราเข้าใจเงื่อนไขแล้วว่า a กับ b คือตัวเลขนะ x คือตัวแปรนะ คุณน้ำก็อยากให้มาดูตัวอย่างข้างล่างสามอัน ที่คุณน้ำเขียนว่าเช่นตรงเนี้ย ห้า เอ็กซ์ บวก สิบสอง เท่ากับ หกสิบ แบบนี้เป็นสมการตัวแปรเดียวหรือเปล่านะ เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหรือเปล่านะ ในเมื่อคุณน้ำบอกว่ามันจะต้องเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ตัวเลขคูณอยู่กับตัวแปร แล้วบวกหรือลบก็ได้ บวกหรือลบก็ได้ เพราะว่าค่า b เป็นได้ทุกเลข เป็นค่าบวกค่าลบก็ได้ แล้วก็เท่ากับศูนย์ ปรากฏว่ามาเทียบบรรทัดแรก เอ๊ะ ก็ตัวเลขคูณตัวแปร บวก สิบสอง แต่อีกฝั่งหนึ่งมันไม่ใช่ศูนย์อะ แบบนี้เรียกสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหรือเปล่า บอกเลยว่าเป็น เพราะอะไร เพราะเราสามารถที่จะย้าย หกสิบ มาฝั่งซ้ายได้ นึกออกไหม หนูเรียนเรื่องสมการมาแล้วตอนประถม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรู้ว่าจริงๆเราสามารถเอา หกสิบ จากด้านขวามาซ้ายได้ มีอยู่ หกสิบ ใช่ไหม ก็ย้าย ลบออกหกสิบทั้งซ้ายทั้งขวาของสมการ อันนี้หลักการของสมการเวลาเราจะทำเราจะต้องรู้หลักการนี้นะ ห้า เอ็กซ์ บวกสิบสอง ใช่ไหมอ่ะ เดิมทีมีอยู่หกสิบที่ด้านขวา เราอยากเอาหกสิบออก เพราะเราต้องทำให้ขวาเป็นศูนย์เหมือนอันที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม เพราะมันคือ ax บวก b เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นให้ลบออกหกสิบทั้งซ้ายและขวา ถามว่าทำไมต้องลบทั้งซ้ายทั้งขวา สมการมันก็คือตาชั่งอะถ้าอยู่ๆเราไปยกของออกแค่ฝั่งเดียว เคยเห็นตาชั่งที่เป็นตาชั่งแขนไหม อยู่ๆเราไปเราวางหินซ้ายขวาเต็มไปหมดเลย อยู่ๆก็ยกออกหินออกไปฝั่งนึง แน่นอนว่าตาชั่งต้องไง ฝั่งนี้ต้องเบา หรือเรานึกถึงม้ากระดกที่เราเล่นกับเพื่อนอะที่โรงเรียนอะเออ พอเรายกหินออกฝั่งนึงตก ถูกป่ะ อันนี้มันหนักนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นธรรมดา ถ้าจะเอาออกก็เอาออกทางซ้ายทางขวา มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ เอ๊ะ เขียนไม่พอ คุณน้ามาย้ายได้ เราย้ายได้หรือเปล่า ถ้าใครย้ายไม่ได้เขียนหาที่ว่างเขียนละกัน มันจะได้ว่า เฮ้ย มันจะได้ ห้า เอ็กซ์ บวก สิบสอง ลบ หกสิบ เราเรียนเรื่องจำนวนเต็มมาแล้ว อันนี้ต้องคิดเลขในใจได้แล้ว มันจะได้เท่าไหร่ ลบ สี่สิบแปด ใช่ไหม บวก สิบสอง ลบ หกสิบ ได้ลบ สี่สิบแปด อีกฝั่งหนึ่ง มีอยู่ หกสิบ แล้วลบ สี่ หกสิบ อ่ะ มันก็จะได้ ศูนย์ แค่เนี้ยก็จะออกมาเป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแล้วนะ ครูน้ำอยากให้เราฝึกย้ายข้างสมการเป็นแบบนี้ให้คล่อง เพราะว่ามันเป็นการเทียบตัวแปร เช่น ถ้าเราย้ายแบบนี้เราจะรู้ว่า อ๋อ ตัวเลขที่คูณอยู่หน้า x ตรงนี้นะ คือ a นี่นะ คือเลขห้า นึกออกปะ ตัวเลขที่อยู่ตรงท้ายที่ห้อยตรงท้ายตรงเนี้ย มันก็คือค่า b นี่นะ ค่า b ก็คือลบสี่สิบแปด โอเคไหม มันก็จะพิจารณาประมาณนี้ นั่นคือสมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยว เคลียร์นะ ข้อถัดไปไหนลองตอบครูน้ำให้ชื่นใจสิ ว่า อ่ะ ตอนนี้จดเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ ลบก่อน ใครจดไม่เสร็จต้องพอดวิดีโอไว้ อ่ะ ลบแค่ตรงนี้แล้วกัน ข้อถัดมา สอง เอส สอง เอส ลบแปด ขยายนิดนึงแล้วกัน จะได้เห็นชัด อึ๊บ โอเค สอง เอส ลบแปด เท่ากับ s บวกสิบสอง เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหรือเปล่านะ ก็ครูน้ำบอกว่าต้องมีตัวแปรเดียวนี่ ตัวแปรเดียวไหมอะ s ฝั่งหนึ่งก็ s เอ้ย ตัวแปรเดียวนะ ได้อยู่ เรียกชี้กำลังของตัวแปรเป็นหนึ่งไหม s ตัวนี้ถ้าไม่เขียนเลขชี้กำลังแสดงว่าเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง เราเรียนมาแล้วเนาะ เรื่องเลขยกกำลัง อันนี้ก็ใช่ แต่ยังไม่ได้จัดรูปเลยอะ ถ้าเอาชัวร์นะ แนะนำให้จัดรูป เห็นฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้มี s ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมี สอง เอส ฝั่งขวามี s ย้ายข้างมา ปึ๊บ สอง เอส ปกติถ้าเราเรียนมาตอนป หก เนี่ยเราจะคุ้นกับการที่อยู่ฝั่งซ้ายเป็นบวก ย้ายมาเป็นลบอยู่ขวาเป็นลบย้ายมาเป็นบวกเราคุ้นแบบกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าฝั่ง นี้มี s อยู่สองตัว ฝั่งนี้มี s อยู่หนึ่งตัว ถ้านึกถึงตาชั่งคุณน้ำเอา s ออกฝั่งละหนึ่งตัวนึกออกปะ ฝั่งนี้มีเอ่อนึกถึงตาชั่ง ฝั่งนี้มี s s ฝั่งนี้มี s เดี่ยว ถ้าคุณน้ำเอาออกอยากให้ตาชั่งมันเสมอเหมือนเดิมตัดออกซ้ายหนึ่งตัวขวาหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นมันจะเหลือที่ซ้ายหนึ่งตัวขวาจะหายไป อันนี้คือการแก้สมการให้เข้าใจเป็นภาพเพราะฉะนั้นเนี่ย ครูน้ำจะย้าย s ที่อยู่ด้านขวา มาลบที่ซ้าย โอเคไหม ก็คือเหมือนกันดึง s ออกนั่นแหละเหมือนกันเลย เสร็จแล้ว ถ้าตัวเลข เรายังปกติครูน้ำจะสอนให้ให้ย้ายไปทีเดียว นี้นะ เห็นตัวเลขไหม ฝั่งนี้มีบวกสิบสองฝั่งนี้มีลบแปด เราก็จะต้องย้ายทุกอย่างมาหากันเพื่อให้ด้านหนึ่งเป็นศูนย์ตามอะไรเอ่ยตามข้างบน ตรงนี้เห็นไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากฝั่งนี้อยู่เป็นบวกใช่ไหมย้ายข้างมาต้องย้ายเป็นลบจำว่าตรงข้ามเสมอ ลบแปด ลบสิบสองฝั่งนี้ก็เลยถูกย้ายไปหมดละเหมือนคนย้ายออกจากบ้านหมดเลยก็ได้เป็นศูนย์ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าหน้าตาสมการเป็นยังไง สอง เอส ลบ s ก็ได้ หนึ่ง s ลบแปด ลบอีกสิบสองก็ได้ลบยี่สิบเท่ากับศูนย์ แค่นี้คือจัดรูปเสร็จแล้วนะ เป็นการเช็คได้แล้วว่าเป็นเชิงเส้นหรือเปล่าโดยการดูอะไรหนึ่งเลยดูที่ตัวเลขคูณอยู่หน้าตัวแปร ก็คือเลขหนึ่งไม่ใช่เลขศูนย์แต่อย่างใดนะถ้าเขาไม่เขียนเลขอะไรเลยแสดงว่าตัวคูณข้างหน้าเป็นเลขหนึ่งอันนี้คือค่าของ a a เท่ากับหนึ่งโอเคไหม ตรงนี้รวมเครื่องหมายข้างหน้ามันด้วยนะค่านี้คือค่าของ b ก็คือลบยี่สิบ โอเคเนาะข้อนี้ก็เรียกว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว